เขาไม่ได้เอาหางตาไว้มองสี แต่เอาสีมาทดสอบความกว้างของสายตา สายตาทางกว้างจำเป็นต่อการมองกระจก เพื่อเปลี่ยนช่องจราจรที่ความเร็วต่างๆ การมองเห็นด้านข้างคือสิ่งที่สำคัญในการขับรถ เพราะบนเส้นทางที่รถของเรากำลังแล่นไปด้วยความเร็วนั้น
เขียวค่ะ
มีสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้
เหลืองค่ะ
ซึ่งตลอดเส้นทางเราอาจจะมองไม่ทัน
เหลือง
ไม่ว่าจะเป็นป้ายเตือนข้างทาง
แดงค่ะ
ป้ายลดความเร็ว ป้ายทางแยกต่างๆ หรือแม้แต่
แดงค่ะ
รถที่วิ่งแซงเรา เราแซงเขา ดังนั้นจึงมีส่วนสำคัญ
เขียวค่ะ
ให้ใช้ความระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา
เหลืองค่ะ เหลือง แดงค่ะ แดงค่ะ